สวัสดีค่ะ เคยจำได้ว่าในป่าเนี่ยเป็นที่เซอร์ไพรส์มาก ถ้าเผื่อว่าฝนตกไปเดินในป่ามีต้นไม้สูงๆอย่างนี้ แล้วก็จะเปียกน้อย เพราะว่าใบไม้เนี่ยช่วยรับ เอ่อ เม็ดฝนไว้ แต่ต้องไม่ตกมากนะคะ <laughs> แล้วก็เกือบจะไม่เปียก แล้วก็ถ้ามีลมพัดอะไรมากๆ เราก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสกับลมเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามืดๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาว แล้วก็ประมาณห้าโมงเย็น แต่ถ้าว่าแสงแดดหรือพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าก็ยังมีแสงอยู่ แต่อันนี้ก็ใช้ไฟของโทรศัพท์ช่วยนิดนึง แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ถ้าเผื่อว่าไม่เปิดเนี่ย มันก็ยังมองเห็นอยู่ สีใบไม้นะคะ แล้วก็ทางด้านหลัง เรียกว่าก็ดูก็ยังสวย ยิ่งถ้ามาตอนกลางวันเนี่ย มันก็จะสว่างจ้าและสวยมากเลย น่าหลงไหลนะคะ ฤดูใบไม้ร่วง มีข่าวที่จะแจ้งว่า เอ่อ จากที่ได้สัมภาษณ์คุณ Nathalie Yasmin Mogbelzada ซึ่งว่าเป็นตัวแทน Miss Universe Netherlands และตอนนี้ก็ไปที่เมืองไทยแล้ว จากการที่ชื่นชอบเขามากเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะมีความคิดที่ดี ฉลาดนะคะ แล้วก็เอ่อพูดได้เลยว่าถ้าเผื่อว่าเราสัมผัสคนที่เขามีระดับสูงๆ ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต เขาจะมีแนวคิดที่น่าสนใจมากจริงๆ ซึ่งว่าความจริงแล้วก็ยังไม่เคยได้สัมผัสนางงามแบบระดับประเทศ หรือว่าตอนนี้ก็ก้าวสู่การประกวดระดับโลกนะคะ ประทับใจหลายๆอย่างจากที่ว่าได้สัมภาษณ์เขาเมื่อครั้งที่แล้วที่ทำเนียบท่านเอกอัครราชทูตที่เมืองวัสนา ว่ามีหลายประเด็นที่โอ้แบบอ๋อใช่เลยนะ แล้วปกติเวลาที่สัมภาษณ์ใครอะไรยังไงเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ คือมันต้องคิดและมีความมั่นใจ แต่ว่าพอมองหน้าคุณ Nathalie แล้วเนี่ย แล้วยิ่งไปยืนอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ โอ้โหแบบตื่นเต้นยอมรับเลยอันนั้น แต่ก็ผ่านมาด้วยได้ดี สัมภาษณ์เขา ทีนี้ก็อยากว่าครั้งที่สองที่ไปที่สนามบินไปส่งเขา แล้วมีอยู่สองครั้ง อันนี้ก็เลยอยากที่จะรวบรวมไว้ อาจจะมีครั้งที่สามก็ได้นะคะ <laughs> แต่เนื่องณโอกาสไหน อันนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน อยากที่จะรวบรวมคลิปของเขาไว้ แต่ทีนี้ว่าจะรวบรวมเฉพาะคำสัมภาษณ์เนี่ย บางทีแล้ว ท่านที่ไม่ได้ติดตามชมบรรยากาศว่าที่งานไหนอะไรยังไง มันก็จะไม่ทราบว่าโอ้อันนี้เกี่ยวข้องกับอะไรยังไง เพื่อช่วยให้ได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น ก็เลยมีไอเดียว่า โอ้ ถ้างั้นเราก็เอาไฮไลท์ของกิจกรรมของพิธีหรือว่า งานตรงนั้นเอามาใส่ว่าข้างหน้าด้วย แล้วก็ตามด้วยบทสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจได้ว่า โอ้ อันนี้เกี่ยวข้องอะไรกันยังไง แต่ปรากฏว่าคลิปไฮไลท์นะคะ ที่ได้ทำไว้ แล้วก็ลงใน Facebook เป็นคลิปไฮไลท์ที่งานเลี้ยงรับรองที่ทำเนียบท่านเอกอัครราชทูต ก็ดาวน์โหลดมาใส่เครื่อง ปรากฏว่าเพลงที่ประกอบเป็น background หายไปเลย ทำยังไงก็ไม่ได้ ไม่ได้ และยิ่งไปดูที่ YouTube แบบโหยแบบเงียบสนิทเลย สนิทก็คือว่านอกจากว่าไม่มีเสียง background เสียงเพลงแล้วนะคะ แล้วยิ่งถ้าถ้าเผื่อว่าดาวน์โหลดลงมาใช้จากตรงนั้นเนี่ย ยิ่งไม่มีเสียงอะไรเลย เหมือนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นในลักษณะว่าเพลง background หายไปเลย ซึ่งเข้าใจว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับทางลิขสิทธิ์ที่ว่า Facebook เขายังให้ได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่าพอดาวน์โหลดมามันหาย แต่ว่า YouTube เนี่ยหายหมดเลย เพราะฉะนั้นด้วยความที่เอ่อเสียดาย แล้วก็อยากที่จะทำให้มันดีอีกทีนึง ก็คิดว่าจะต้องตัดต่อใหม่ แล้วก็ลงใน Facebook อันนั้นคือเหตุผลที่จะมาแจ้งด้วยว่าเดี๋ยวจะลงอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นภาพเหมือนเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็ของ YouTube นั้นก็ต้องเอาไปลงใหม่ เพราะว่าอันนั้นลงลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหรือคนที่สนใจก็จะได้ทราบว่าอ๋อตอนนี้นางงามของเนเธอร์แลนด์ได้ไปที่เมืองไทยแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นการที่ว่าเอ่อให้ข้อมูลแจ้งข่าวให้ทราบซึ่งกันและกัน ถ้าเผื่อว่า สนใจทางทางด้านการประกวดตรงนี้ นั่นแหละค่ะ อันนั้นก็เป็นข่าวกิจกรรมหนึ่งที่มาที่นี่โดยตรงเลย จะได้เห็นบรรยากาศของฤดูใบไม้ร่วง นะคะ ก็จะได้ทราบถึงจุดประสงค์ที่ เอ่อ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่เป็นคลิปไฮไลท์งานเลี้ยงรับรองที่บ้านท่านทูตนะคะ ท่านอสิมามณี ซึ่งว่าดีมากเลย แต่ส่วนไฮไลท์ที่ไปส่งที่ สนามบิน อันนั้นไม่มีปัญหาอะไรยังไง ก็จะได้คลิปนี้ที่ว่าเก็บไว้นะคะ ในอนาคตอาจจะได้ใช้ หรือไม่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าทำตรงนี้แก้ไขให้มันดี นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่อยากจะทำ และแน่นอนสำคัญในวันนี้นะคะ ได้ไป พิธีงานอุทิศ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระพันปีหลวงนะคะ ที่ว่าได้สู่สวรรคาลัย ในวันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนก็ครบ สิบห้า วันแล้วนะคะ ท่านที่สนใจก็ติดตามชมคลิป ได้นะคะ ซึ่งว่าก็ขอ ขอบคุณทางสถานทูตที่จัดงานนี้ แล้วก็ให้ชุมชนคนไทย ไปร่วมงานกัน และยังจะมีงานอื่นต่อๆไปนะคะ ห้าสิบ วัน แล้วก็ หนึ่งร้อย วัน ถ้าสนใจก็ติดตามเพจข่าวของทางวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมได้นะคะ ตอนนี้มืดลงหน่อยแล้วนะคะ แต่ความสวยก็ยังมีอยู่ มีภาพมาประกอบให้ด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้มาที่นี่เหมือนกัน แล้วก็ว่าโอ้สวยแล้ว เดี๋ยวถ้าเผื่อว่ามีไอเดียทำคลิปหรืออะไรยังไงก็จะกลับมาที่นี่อีกทีหนึ่ง แต่กว่าจะถึง ก็ <laughs> มืดหน่อยแล้ว <laughs> หรืออาจจะไม่หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ในครั้งนี้ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ และมีข่าวแจ้งอะไรให้ทราบยังไงก็จะมาแจ้งเป็นคลิปย่อยในลักษณะอย่างนี้กันในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ